เจ้าโชคน่ะเป็นคนเงียบๆเนาะ
อืม
คันมักผู้ใดแล้วไปนำเลยคนมันนะ แม่นวะ แม่นแล้ววะ คนเงียบๆมัน
โดดไปแล้วโดดไปเลยยำตลอดเลยบ่
ข้างเอือ
เบิ้ลเนี่ยโปรดแต่เยิงแบบตระหน้าตะกี้เบิ้ลเนี่ยไปเลย
ลูกทำไม
ฮะ
ลูก
นี่ลูกของกอยตะกี้ กอยตะละอินตะมวย
บอกว่าแป้เนี่ยก็วอแต่ประชาเนี่ย
อ่านเรา แปลเลยได้เนี่ย
แป้ไม่ได้ กินไหมน้องทอง น่าแม่ตะวันนี่แม่ตะวันคือบ่กิน เจ้าอายยังอายผู้บ่าวเจ้าบ่
ครับบ่ได้อายใคร
มันเป็นยัง
ฮะ
เป็นยังก็บ่เป็นยัง
เราเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
เจ้าโชคน่ะเป็นคนเงียบๆเนาะ
อืม
คันมักผู้ใดแล้วไปนำเลยคนมันนะ แม่นวะ แม่นแล้ววะ คนเงียบๆมัน
โดดไปแล้วโดดไปเลยยำตลอดเลยบ่
ข้างเอือ
เบิ้ลเนี่ยโปรดแต่เยิงแบบตระหน้าตะกี้เบิ้ลเนี่ยไปเลย
ลูกทำไม
ฮะ
ลูก
นี่ลูกของกอยตะกี้ กอยตะละอินตะมวย
ข้างเอือ
เป็นไงกันลุง
รักมวย
นะคนบ้านเดียวกันเนี่ยบ่มีบ่
ไม่
ที่ไปเล่นน้ำเจ้านะ ที่มาเล่นในเฮือนเจ้านะไม่บ่
ไม่
เวียนเนี่ยละเบิ้ลโปรดตรงเวียนเนี่ยไปเลย
บ้าน
แล้วก็
กับโปรดมาเวียนแต่บ่มา
แสดงว่าเราเนี่ยจะเราจะเอาผัวบ้านเอง จะไม่ได้เอาไกลแล้วเนาะ
อืม
มีระบบบันที่ว่าถึกใจในบ้านเอง ฮะ
ไม่
มีอยู่ มี มาโดนนักหลานนะ เขาว่าบ่เกินปีนี้ เนาะ
อืม
แล้วก็มีผัว
ให้กระยางตังด้วยให้ปอดองด้วย ให้ปวน
<laughs> ผัว
เบิ้ลเจอ
อะนาเบิร์น
ฮะ
อะนาเบิร์น
เยอะ
บ่อ่ะดอกคนงามปานนี้เนาะ นี่ได้มื่นก็ได้แล้วเนาะคนงามเนาะ
อืม เนี่ยพอจบพอรถเลยก็เชิบเชิบฮะ ปะไม่ไม่ได้ฮะ
มามาช่วยด้วยที จะเป็นช่วย
พอรถเชิญมัดเลยแม่เบิ้ลบ่
เบิร์นกระเป๋ามา
เจรแวะชนจิมัดอันแวะแวะ
น้องโศก เป็นหวัดเป็นไอ คิดฮอดผู้บ่าวไทย ลมผู้บ่าวไก่แบบนี้ละคิดหลายแล้วก็เป็นหวัด แม่นบ่
บ่แม่น
<laughs> ไม่ได้ไปเล่นทางใดบ่น้องจง ไม่ได้ไปเล่นทางใดบ่ได้เข้าแบบ เมืองไม่ได้เข้าบ่
บ่
อืม ยันวันนัดโมไปหาเล่นนะนะ
เลือกยังเปล่าจุมันดองฮะ
หาชื่อของหาชื่อของ
เอาประ
โอ้มันเราป่ะ
นะผู้บ่าวไทยบ่ได้โอนมาให้บ่
โอ้ย
เตะเตะมันขับรถป่ะ
เตะเตะเตะ
ป่าจนได้มาดองเตะป่ะ
เตะ มาคันปะ ก็
กำหน้าดมไหมป่ะ
เยอะ
มัวเรียน
ผู้ชาวบ้านเจ้ามีแต่เจ้าบ่งามกว่าหมู่
แล้วแหละงามอยู่งามกว่ามัวเลย
แม่นบ่
มันเนี่ยนี่
เจ้าแล้วไปกว่าหมู่เนาะ ความงามแม่นบ่ แม่นหรือบ่แม่น
บ่แม่น
<laughs> หัวค่อยค่อย
น่ะชาวมอมตัวไทยมา
ตะเบิ่น
น่ะร้านทำป่ะ
ก็อย่าเอาละทาย
มีร้านไทยอยู่อ่ะ บ่แหละนะทาย
ฝรั่งแท้
นะ
เวลาเตะเตะเตะแหละ
แก่หรอ ให้ตัวเยิงฮะ โดนตัวยังป่าอยู่ชิปนป่ะ
เออ
ฮะ
อะไรเปล่า
งาป่ะมันเจอเลยไหม ละงาป่ะมันเจอชิปน
โอ้ย
น้องโศกผู้จบผู้งาม
แสดงล่ะ
เปล่า
ชิปนใช่ปะ
อยู่บนเดียวก็บ่ม่วนเนาะคนบ่ไปเล่นเนาะ
อืม
อยู่ไปอยู่มาก็เครียดเด้อคนเฮา หาเบิ่งผู้บ่าวนะ มันสิจีบแต่ผู้บ่าวบ้านเดียวเนาะ
อืม
หาผู้บ่าวบ้านอื่นนะ กินแต่หน่อไม้ไฟหวานเนาะ ว่ามันไม่ได้มาดนหรือเปล่า
โดนแล้วงั้นทำไมไม่ไม่จี ทำไมนั่นต่อฮะ เป็นชั่ว มันโดนยันไหม
เหมือนกัน
ตะบนเหรอ มีแต่ความหักกับฝากมาให้เจ้า บ่ว่าเด้อบ่มีหยัง
เงินแก้ว
ฝากยังวะ
กำลังใจเดี๋ยวไป
อืม
เดี๋ยวให้หยังปลาหมึกบ่ กุ้ง
ปลาหมึกกุ้งฮะ
ด้วย
ด้วยวะ บ่ไม่โดดเลือดไม่ปลาแบบแบบมันก็กล้วยป่ะ แบบเพิ่มกว่าแบบพิเศษบ่ปลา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 จุกีมันจุตแรกจุกีมันเงี้ยนะ พิเศษป่ะ
ที่
มันก็รอรักมันนะ
อัพโหลด
รอรักเออก็หมดมันก็อะไรวะ เชตะแล้วฮะ อย่าไอ้ลูกนะฮะ
ช่องอายุจะไปหรือเปล่า
มา
บอกมึงก็อยากบางทีก็ มูติจะดองกี่อ้ายไม่มึงอยากกี่
บัง
มาให้ฮะ
ยอ
เดี๋ยวเนี่ยกี่
สิบห้าปี
อืม
จะปีจึงเอาผัว
โอ้โห
บ่ฮู้ คันมีผู้เอาผู้อื่นมือมือฮือนี่ก็เอาหรือเปล่า
เอา
อืม เดี๋ยวว่าให้ฮอตอายุฮอตสาวปีจึงเอาบ่
Không có khi tôi mà hai nâng mày đang khi hò mà cái chọn một mua thì
แค่ลูกเข้ามาเลยก็
những cái ăn nó không mình thay mà mọi người
ไม่ทายแก
lại mà ăn ăn thay kìa
ก็เป็นทางอันนะเฮียมันถ่าย
rồi vậy luôn đó hả?
ยานจะได้คนคือกันยัน
ย่าน
หืม แล้วคนบ่ถึกใจแล้วย่านบ่ เอาจ้ะ แล้วคือโจรนี่บ่ จังยาน เออค่อยไปแล้ว
เยอะจับอะไรเยอะ คิดชอบบ่ สุกสุกคือกันแล้ว
บ่หน้าตาฮะ
คือกัน
ห้ามบ่เห็นครับเห็นแต่ข้างหลังแต่ผมจะคือกัน
แม่น แต่ แต่ลาวงามกว่าอีก
บ่ ใช่พอ พอนี่บ่
พอเริ่มกินนี่
แม่ได้ยัง
ไปเอาตั้ง
อืม พอคือไม่ได้ไป
พอเห็ดเวียก
เห็นยังไง
เห็ดแจ็คเลยเห็ดยังอะไรอยู่คนรู้เลย
อยู่เบิ่งลูกลูกสาวยันผู้บ่าวเอาไปบ่
เออ
ยามลูกสาวงามเนาะ
แม่ ชื่อหมอไม่สู
คิดแต่เช้า
เดี๋ยวใช่ <coughs> เมื่อไร
เออ
ไปละไอ้กี่สิบเอ็ด
ตอนคิดแต่เช้า
กินช้างก็มาบ่ เช็คว่าต่างหมดแต่ก็มาให้มาเบิกมาหน่อยแต่มาให้เหรอ
tôi mà hai mà mà lại tạ đấy mà hai rồi
มาในตะลือเลยมาหน่อย หารมอคารมอสิบโลกอ๋อไอ้ลังฮะ โลเบิ้ลบอกแบบโลมันมันระเบียมัดแบบอ๋ออ๋อว่าแมง โลไปเลยเนี่ยแหละเบิ้ลวะ
บอก
วันเจ้าฮะ มันจะแค่จะแค่รักเลยบ่ ไม่แต่ฝ่ายอ่านอ๋อลึกไหมก็เบิ้ลไหม
จะบอกหยัง ไปนึกว่า สมมติว่าผู้บ่าวมาเล่นนี่มาเล่นแบบใดเขามาขึ้นเฮือนเล่นเล่นในเฮือนบ่ สมมติผู้บ่าวมาเล่นกลางคืนนะนะ
บ่มีผู้บ่าวเลย
หึ เล่นข้างล่างบ่ เล่นอยู่ที่ดินมาเลยมาเล่นในเครื่องเฮือนนะ เอ้า ถามบ่จักได้ตอบ คนตอบบ่อยู่บัดนี้ คนอยู่บ่โหสิตอบจังไดอ่ะนะ สมมติว่าผู้บ่าวมาเล่นนี่นะ ขึ้นเฮือนมาเลยลงเล่นในตาราง
มีเวลา
เล่นตารางบ่ เจ้าก็ลงเล่นอยู่พุ่น
บ่
แล้วเจ้าอยู่เฮือนผู้บ่าวอยู่ข้างล่างมันสิบ่
นี่ แบบปลดปลดเนี่ยนะก็แซดแต่บ่มา จวบดงเลย
เกี่ยวบ่ดง
จวบดงเลยเด้อไปแลกมาโชว์เบงเก็บบ่ จะนอนตามเหรอ กี่กี่กี่เนี่ยช่างเราโหลดตีรู้เลย
บอกแป้นกว่า
แค่มันจะบวชแล้วลุงเกิดเหรอ
อ๋ออ่ะตะรอ
ถาม
ฮะ
ถามผู้สาวฮะ
อืม เราว่า ผู้บ่าวได้มาเล่นกันมาเล่นอยู่เฮือนเลยขึ้นเฮือนรวมกัน
แท้เราว่าอยู่ข้างล่างเมื่อกี้นี่
บ่ขึ้นอยู่เฮือนผู้สาวนอนนั่นแหละ นั่น
คือเรือผู้สาวนอน
อืม
เพื่อนใช้ผู้สาวนอน
อยู่พุ่นทางห้านนี่หันใจแก้วเป็นยังไง
เพื่อนอยู่
โอ้ยมันจะ
ดงก็ให้จะเดากันบ่
ผู้สาวจะค้นนอนหัน
ที่ไหนมันคือ
มาละ
มาฮะ
เวลาผู้บ่าวมาก็มาสองคนไปดีกว่า โอ้ยน้องโชคเนี่ย ดำคำทำครับ
ดวงตรงปังกันเลยบ่ อืม
บาง
โลไปแฮะเอาไปเลยเอาไปเลยไง ไปไปแหละเรามีถ่ายคลิปไปให้ไปเลย เอาไปเลยไปให้ไปเลยอินเตอร์มวยบ่
กลาง
ยินรู้ป่ะ
ต่อลูก
อืม
ตอนตอนเอาไปเลยบ่อย กะออนไลน์ปัดดอกรถติดเอาติดติเลยตะยาไอ้จุด ทำช่องเชียงรถกินรู้เหรอ
เออ
จำจะดงกันเยอะอย่างที่รู้นั่ง
แล้วสิปอบเฮ็ดหยังผู้บ่าวมามันแฮ่งถึกใจแล้วเนาะ
โปรสาวอยู่รู้มัน
สะออ ลูก
อะไรกันเนี่ยเนี่ยระเวมันได้ยังรู้
ลวกไปเลย
สิบโมงคือว่า
หึ
อ่ะ
อันหยัง
สองโมง
เฮ็ดหยังสินึ่งข้าว
จะได้ปะ
สินึ่งข้าว
อืม
นึ่งข้าวยังตะเวนแท้
ยันอีกเลย
สี่โมงเพิ่นว่านึ่งข้าว นึ่งตะเวนมันก็เย็นแหละข้าว นึ่งฮ้อนๆนี่ก็กินแล้วมันแซ่บเนาะ นึ่งตะเวนมันก็เป็นข้าวเย็นแล้ว
เจาะเจาะวันบ่
สามหลัก
สามล้านบ่ เกียน่ะขะดองน่ะ
ยังสามล้าน
ตลาดเด้
มันสามล้าน
มัน
อืม
มันแบบใด
มันชวมแวน
สามล้าน
อืม
บัดเอากันนี่ค่ะขอ
มันสิบล้านบ่
ก็เถอะ
มาแหละ
ก็ไปเถอะ
แบบโอเคแบบรวมขะดองแบบเลย
กลางเบิ้ลมาแก รายการเบิ้ลตั้งไว้เบิ้ลให้หลังเนี่ย
เวียนยาน่าก็เบิร์นสาวล้านเบิร์นมาสาวล้าน
ทำนาเบอร์
มาแหละดอก
เป็นสิบล้าน
จุห้า
อ่าโอเค
อืม มีหยังนะสิมาฮะ มีงัวมีควายบ่ บ่มีหยังเลย
กิละบะอะดะ นะอะดระ
เบิ้ลเด้อ
ดอเรญ
เบิ้ลแมรี่
อลีชลัมอลี
แบ แบก็บ่มาเอาอะ
เบิ้ลมาน้ำมาเลย
อลีมานำใบชลัมใบ
กลางเลย
ตามเต็มใบ
อืม เถิกเนาะ จะเอาผมกันเอาผัวไทยจะเอาหลายๆเด้อ เอาร้อยล้านพอ
ลอยลามเป็นข้าวเลยมั้ย โลไปเหดักเนี่ยไว้ฮะเราลงเพจฮะ อะไรอะไรลาไปเลยได้มาได้ เฮ้ยเราอย่างอ๋อดึกว่ะ เมื่อกี้ เวลายังไปได้ดาวเกดาวก็ห้อยเก
อืม
ตาหน้ากันเลยป่ะ
ไหนไปเลย
ปืนเนี่ย
ไหนว่าดง
ก็มันนานๆไปได้นายมา น้ำงามเนาะจุกน้ำงามเนาะ
โดพี่มันโทรบางทีสัมผัสมันต้องไล่เลยกันฮะ มันจ้างปรานฮะ
กลาง
มันจ้างใช่ไหม ปรายเราอย่างเงี้ยฮะต่อปลายเลียว
สมมติว่ามีผู้บ่าวมามักเนี่ยเอามาสิเอาเจ้าเนี่ยให้เขามาโชว์บ่หรือเมื่อเฮือนเขา
อยู่เรือนเขา
โชว์นี่บ่ได้บ่ บ่ได้บ่โชว์
บ่มีนะเห็นเนาะ
บ่โชว์บ่
เราให้แหละเบิ่งกระยาก
มีแต่
ใช่ไหมต้องเอาต้องยากเหรอ
สมมติว่าเขายังมาโชว์ก็บ่ได้บ่ เออสมมติเอาจะเอาผัวไทยนะจะเมื่อพุ่นเลยบ่
บ่ฮู้
สมมติซื่อๆได้ฮะสมมติว่าคัน สมมติว่าเจ้ามักผู้บ่าวไทยเนี่ยเขาเจ้าสิเมื่อประเทศไทยเลยบ่
ข้อยก็บ่ฮู้
อ้าวบ่ฮู้ ให้เขามาโชว์ก็บ่ฮู้เด้
ไม่ชูแบบอาชาเตะบ่ เบี้ยอาชาจุญาบ่มันจะได้
ฝรั่งเด้
แต่เบิ่นบ่คอยชายจะไหน
แล้วแต่ แล้วแต่คนบ่
อืม
บ่ แต่ว่าแบบกระยากแบบเบิ่งกระยากกระยากไม่ดึงอาปรงไม่กับอาปรงกระยากไม่แลหันมายาอาดบุย
บัวสิดมเบิ่ง
รุงองฮะ น่ากระยากไปกันกระยากมันไป แต่น่ะอาดงไม่อาดงเกอะ น่ะแม่ไปเอ็ดบ้าเอ้
เสียดงอัน
เจอเบิร์นฮะ
เออ
ขาดอกถึกเนาะ
อืม
แต่งซองเมียไปแล้วเนาะ
ได้ เงียบเบิ้ลเสร็จเลยก็เอ็นรวยบาทว่ะ
เราเบิ่นเลอะเบิ่น
อยู่เป็นแหละเนี่ยเบิ้ล
วิสเก้เบิ่น เนี่ย
มีสเกนน่ะ
กะปิน้ำเห็นว่า
เกี่ยวป่ะ รวยบาทเด้อ
บาดเลย
một cái còn cái mô đấy một cái ha mườiสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดโดนก้อนนั่งกว่าฮะ พออะไรเนี่ยเฮตตา
น้องโศกคนงาม
นะมียังสิบอกน้องก็
นี่สิบอกน้องบ่มีนะคำและมีแต่บอก
ไปแล้วบัดนี้คำเลย ลาวเสียตะจาเราไว้เด้
อืมเราจากหนึ่งเขาหนึ่งน้ำเนาะบ่มีหยังมาเล่นน้ำน้องซื่อๆมาเบิ่งความงามของลาวอะนะสิประมาณนี้เห็นเรางามก็เลยมาเบิ่งมาเบิ่งมาทักทายเราจักหน่อยเนาะ
ลาวคอยเราไว้ อืม เวลาทำนาอ๋อ
พอได้ลึงบ่
มีไม้ตาตาคือ
พอได้ลึงได้เคยแล้วนะ
เป็นยังฮะ
อ้อนอ๋อ
หน้าอ้อมเนี่ย
ก็กระหังเด้
ปลวกมามันไปไหมอ๋อเวลเนี่ย เนี่ยวิไกลไปไปไม่สู้เอ้ย บ้าจุรนาไป ว่าชานาน้องดังเนี่ย มันอยากชานาน้องดัง
สมปะได้เนาะจบอ่ะบ๊ายบายเนาะ ขอบใจเด้อ